สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะเราจะมาสอนทำสไลม์เป็นสูตรผงหอมศรีจันทร์นะคะ สูตรนี้ก็จะจิ้มฟินยืดได้แพ้ได้นะคะ เป่าได้ด้วยนะคะ ไปดูอุปกรณ์กันเลยค่ะ อุปกรณ์นะคะก็จะมีวิปโฟมชูกุบุสึค่ะ ครีมนวดผมนะคะ โลชั่นหรือครีมทาผิวก็ได้นะคะ กาว ที โอ เอ ค่ะ ผงหอมศรีจันทร์ค่ะ อัตราส่วนนะคะ จะเป็นผงหอมสี่ช้อนโต๊ะค่ะ แล้วก็น้ำอีกสองช้อนโต๊ะนะคะ อันนี้เราผสมไว้แล้วค่ะ ช้อนคนนะคะ ถ้วยหรือภาชนะคนก็ได้ค่ะ ไปดูวิธีทำกันเลยนะคะ ขั้นแรกค่ะก็จะใส่กาว ที โอ เอ ลงไปนะคะ ใส่ลงไปพอประมาณเลยค่ะ เพื่อนๆกะเอาเลยนะคะ หลังจากนั้นก็ใส่วิปโฟมชูกุบุสึค่ะ ลงไปประมาณสองปื๊ดนะคะ หลังจากนั้นก็คนเลยค่ะ คนให้เข้ากันเลย พอคนเข้ากันแล้วก็ใส่ครีมนวดผมค่ะ ใส่ลงไปประมาณเส้นหนึ่งนะคะ ปิดฝาแล้วก็คนเลยค่ะ คนจนเข้ากันนะคะ พอคนเสร็จแล้วก็ใส่โลชั่นลงไปเลยค่ะ ใส่ลงไปประมาณนี้นะคะ แล้วก็คนเลยค่ะ คนให้ให้เข้ากันให้ทั่วเลยนะคะ พอคนเข้ากันเสร็จแล้วเราก็จะใส่ผงหอมศรี จันทร์เลยนะคะ อันนี้เราผสมไว้นานแล้วก็คนให้น้ำกับผงหอมเข้ากันก่อนนะคะ นี่นะคะมันยังเป็นตกตะกอนอยู่เลย เราก็คนให้เข้ากันค่ะ พอเข้ากันแล้วก็ตักใส่เลยนะคะ ช้อนหนึ่งก่อนนะคะ หลังจากนั้นก็คนเลยค่ะ จะเห็นได้ว่ามันเริ่มหนืดและจับตัวเป็นก้อนนะคะ แล้วก็คนไปเรื่อยๆค่ะ นี่นะคะก็จะเป็นเนื้อสไลม์ที่ได้นะคะ ก็จะจิ้มฟินมากนะคะ แผ่ได้ยืดได้นะคะ จิ้มฟินมาก เป่าได้นะคะ อย่างที่บอกในต้นคลิปนะคะ ถ้าเพื่อนๆทำแล้วติดมือก็ใส่เบบี้ออยล์ก็ได้นะคะ อย่าลืมกดไลค์ กด ซับสไครบ์ ให้ด้วยนะคะ